ค่ะสวัสดีค่ะวันนี้นะคะมาแชร์ให้เพื่อนๆฟังนะคะ ในเรื่องของคำถามคำตอบต่างๆนะคะ ที่เขาถามกันมาเยอะนะคะ ในเรื่องของมาตรการเยียวยาจากเว็บไซต์เราไม่ทิ้งกันนะคะ 5,000 บาทนะคะ จากรัฐบาลนะคะ มาดูกันนะคะว่า ปัญหาที่คนสงสัยกันส่วนใหญ่แล้วมีอะไรบ้างนะคะ วันนี้เจ้าหน้าที่เขามาตอบไว้นะคะ เป็นเจ้าหน้าที่จากธนาคารกรุงไทยนะคะ ผู้เป็นเจ้าของระบบของเว็บไซต์ที่เราลงทะเบียนกันไปนะคะ www เราไม่ทิ้งกัน .com นะคะ ค่ะข้อแรกนะคะ สามารถใช้เบอร์โทรศัพท์มือถือของบุคคลอื่นมาลงทะเบียนได้หรือไม่นะคะคำตอบก็คือสามารถใช้หมายเลขโทรศัพท์ของบุคคลใกล้ชิดมาลงทะเบียนได้ โดย1หมายเลขสามารถลงทะเบียนได้สูงสุด 5 บุคคลนะคะ กรณีได้รับ SMS แจ้งว่าการลงทะเบียนไม่สำเร็จเนื่องจากข้อมูลบัตรประจำตัวประชาชนไม่ถูกต้องต้องทำยังไงนะคะ ก็คือคำตอบก็คือสามารถลงทะเบียนใหม่ได้ โดยระบุข้อมูลใหม่ให้ถูกต้องนะคะ กรณีได้รับ SMS แจ้งว่าการลงทะเบียนไม่สำเร็จ เนื่องจากข้อมูลตามบัตรประชาชนไม่ถูกต้องต้องทำยังไงนะคะ ก็คำตอบก็คือสามารถลงทะเบียนใหม่โดยระบุข้อมูลใหม่ให้ถูกต้องนะคะ กรณีมีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐสามารถลงทะเบียนได้หรือไม่ คำตอบก็คือ สามารถลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการได้ แต่การพิจารณาจะเป็นไปตามเงื่อนไขของมาตรการนะคะ ค่ะ ประกอบอาชีพคือขับรถสาธารณะ มีใบขับขี่ประเภท 2 สามารถลงทะเบียนได้หรือไม่ คำตอบคือสามารถลงทะเบียนได้นะคะ แต่การพิจารณาเป็นไปตามเงื่อนไขของมาตรการนะคะ ค่ะ หากลงทะเบียนสำเร็จ แต่ทราบว่าบันทึกข้อมูลไม่ถูกต้อง จะแก้ไขหรือยกเลิกการลงทะเบียนใหม่ได้หรือไม่ คำตอบก็คือผู้ลงทะเบียนที่สามารถแก้ไขข้อมูลได้ มีเฉพาะกรณีได้รับ SMS แจ้งผลการลงทะเบียนไม่สำเร็จเท่านั้น ซึ่งประชาชนสามารถกลับไปลงทะเบียนใหม่และระบุข้อมูลให้ถูกต้องได้ แต่หากข้อมูลการลงทะเบียนเรียบร้อยและเข้าสู่กระบวนการพิจารณาคุณสมบัติแล้ว จะไม่สามารถกลับไปแก้ไขข้อมูลได้ และไม่สามารถลงทะเบียนซ้ำได้ ค่ะ ก็คือว่าจะแก้ไขได้ก็ต่อเมื่อได้รับ SMS แล้วนะคะ เป็นผู้ประกันตนมาตรา 39 หรือ 40 สามารถลงทะเบียนได้ไหม สามารถลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการได้นะคะ กรณีเลือกรหัสไปรษณีย์แล้วแต่ไม่มีตำบลให้เลือกให้ทำยังไงนะคะ สามารถลงทะเบียนได้ใหม่อีกครั้งนะคะ วันที่ 1 เมษายน ตั้งแต่เวลา 6 นาฬิกาเป็นต้นไปนะคะ ค่ะ ก็ตรงนี้นะคะ เพื่อนๆก็จะหากันเยอะเลยว่าต้องการทราบว่าลงทะเบียนสำเร็จแล้วหรือไม่นะคะคำตอบก็คือสามารถตรวจสอบสถานะการลงทะเบียน ตามมาตรการได้ดังนี้นะคะ ข้อ 1 นะคะ เข้าไปที่เว็บไซต์ www เราไม่ทิ้งกัน .com นะคะ เมื่อลงทะเบียนสำเร็จนะคะ จะระบุข้อความ 2 รูปแบบก็คือ กรณีระบุเบอร์โทรศัพท์มือถือจะขึ้นข้อความว่า ระบบได้รับข้อมูลการลงทะเบียนของท่านเรียบร้อยแล้ว โปรดรอการแจ้งยืนยันผลการรับสิทธิ์ตามมาตรการทาง SMS นะคะ และก็อีเมลที่ลงทะเบียนไว้ กรณีระบุเบอร์โทรศัพท์บ้านจะขึ้นข้อความว่า ระบบได้รับข้อมูลการลงทะเบียนของท่านเรียบร้อยแล้ว โปรดรอการแจ้งยืนยันผลทางไปรษณีย์หลังตรวจสอบข้อมูลเสร็จสิ้น ข้อ 2 นะคะ SMS หรืออีเมลนะคะ หากระบุไว้เมื่อลงทะเบียนนะคะ ตอนกลับจากกรณีลงทะเบียนเรียบร้อยแล้วนะคะ ข้อมูลบัตรประชาชนไม่ถูกต้อง กรณีนี้สามารถ ลงทะเบียนได้ใหม่นะคะ ข้อ 3 นะคะ ติดต่อผ่าน call center นะคะ เบอร์โทร 021111144 นะคะ กรณีไม่ได้รับอีเมล สามารถตรวจสอบสถานะได้หลังจากลงทะเบียนแล้วอย่างน้อย 1 วันนะคะ ค่ะ ระบุหมายเลขบัญชีผิดจะแก้ไขยังไงนะคะ กรณีผู้ลงทะเบียนได้รับสิทธิ์จะมี SMS แจ้งผลการโอนเงินไม่สำเร็จ โดยผู้ลงทะเบียนสามารถดำเนินการผูกพร้อมเพย์บัตรประชาชนนะคะ ได้เพื่อรอรับการโอนเงินในรอบถัดไปนะคะ ค่ะ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆนะคะ ถ้ายังไงพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ